ไปต่อกันที่เรื่องของการลงทุนกันสักหน่อย หลายคนอยากรู้นะคะว่าหุ้นอเมริกาลงมา สี่ วันติด หุ้นไทยเกือบเกือบจะหลุด หนึ่งพันสองร้อย จุดแล้วนะคะ นี่ถือว่าเป็นจังหวะการลงทุนแล้วหรือเปล่า หรือว่ามีอะไรที่เราต้องตามกันบ้าง ไปติดตามกันในช่วงของ Invest Now ค่ะ พูดคุยกับคุณเอ็มนะคะ คุณรุ่งโรจน์เสกสรรวิริยะนะคะผู้อำนวยการ Investment Product Selection ธนาคารไทยพาณิชย์สวัสดีคุณเอ็มค่ะ
พี่เอ็มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณวิทย์คุณเฟิร์นครับ สวัสดีครับผมครับ
พี่เอ็มครับโลกสั่นสะเทือนมากโดนัลด์ทรัมป์ สองจุดศูนย์ สงครามทางการค้านะครับเมื่อวานตลาดหุ้นสหรัฐก็ลงไปเป็นวันที่สี่ติดต่อกันแล้วบ้านเราก็ดูไม่ค่อยดีเลยนะครับเริ่มต้นก่อนเลยมองทิศทางนะครับดอกเบี้ยของทั้งเฟดเองกับบ้านเราซึ่งจะมีการประชุมกนง.นัดแรกวันนี้อย่างไรบ้างครับ
อ๋อจริงๆนี่วันนี้นี่น่าจะเป็นช่วงที่น่าจะสนุกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ <laughs> มาแล้ว และเป็นจังหวะที่ผมได้มีโอกาสมานำเสนอไอเดียอยู่พอดีเลยนะครับ จริงๆอยากจะแตะนิดนึงนะครับ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของตัวหุ้นนะครับ ว่าหุ้นสหรัฐนี่ลงมาหลายวันติดต่อกันนะครับ แต่สังเกตดีๆนะครับ เมื่อวานเป็นวันแรกที่หุ้น Divergent นิดนึงก็คือว่าดาวโจนส์บวกนะครับ
อ่า
แต่ว่าในฝั่งของตัวหุ้นในฝั่งของตัวหุ้นพวกกลุ่มจริงๆมันคือ แม็กเซเว่น แหละที่ยังมีความผันผวนอยู่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการลงการลงลักษณะแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นแล้วนะครับ ว่าตลาดเนี่ยเริ่มมองการทรงตัวอยู่ได้ของเรื่องของตัวตลาดได้นะครับ โดยเฉพาะยิ่งนะครับ จริงๆวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวการประกาศงบของ NVIDIA ที่เขาคงต้องดูนะครับว่า DeepSeek จะมีผลอะไรกันบ้างกับเรื่องของตัว NVIDIA นะครับ อันนี้ผมผมก็แทงในความเชื่อผมก่อน ในความเชื่อผมเชื่อว่าวันนี้ตัวเลขออกมาคงจะทรงตัว นะครับผม แต่บนสิ่งที่พวกคนกำลังเห็นนะครับว่าต่อจาก DeepSeek ของจีนเนี่ยเรายังไม่เห็นอะไรใหม่ๆออกมา แม้ว่าจะจะมีความเสี่ยงนะครับผม ผมถึงมองว่าไม่ว่าจะเกิด DeepSeek หรือไม่เกิด DeepSeek ตัวใหม่ DeepSeek อาจจะจบไปแล้วก็ได้นะครับผม สิ่งต่างกันมาคือว่าความต้องการหรือความตื่นตัวในการใช้ เอ ไอ ในการใช้ชิปเนี่ยจะมีเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จริงๆก็ยังเป็นโอกาสนะครับในในการลงทุนในกลุ่มของพวกไมโครชิปพวกนี้อยู่เหมือนกันนะครับไม่ได้แปลว่ากลุ่มพวกนี้จะหายไป ยังไง เอ ไอ เป็น solution สำหรับในยุคหน้าของโลกไปแล้วนะครับ ในเวลานี้เนี่ยไม่มีทางหลีกเลี่ยงนะครับผมเพราะนั้นเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่ายังคงเป็นไปได้อยู่ คราวนี้กลับเข้าไปในเรื่องนะครับว่า เฟดนะครับประเทศไทยด้วยจะลดดอกเบี้ยอย่างไรนะครับผมผมผมมองอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนจะมองเป้ากันนะครับว่าในภาพที่เกิดขึ้นหลังจากที่นายนายโดนัลด์ทรัมป์นะครับพยายามออกมาเนี่ยตั้งกำแพงภาษีการค้าเพิ่มสูงขึ้นในช่วงเวลานี้นะครับ สิ่งต่างที่ตามมาคือว่าจะมีโอกาสทำให้เกิดความเสี่ยงในเรื่องของเงินเฟ้อขึ้นในประเทศสหรัฐเพิ่มขึ้น ส่งผลนะครับผมทำให้จริงๆได้เส้นเลือในอดีตนะครับว่าเฟดเนี่ยมักจะทำอะไรช้ากว่าตลาด คาดการณ์นะครับผมว่าในเรื่องของเศรษฐกิจไม่ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยช้าไปนะครับหรือลงดอกเบี้ยช้าเกินไปรอบนี้เหมือนเฟดจะตื่นตัวมากขึ้นทำให้เริ่มส่งสัญญาณออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับผมว่าการลดดอกเบี้ยในปีนี้ ในปีนี้นะครับอาจจะไม่ได้มากอย่างที่คิดนะครับผมอาจจะต้องพิจารณาเรื่องของเงินเฟ้อที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งยังไม่เกิดตอนนี้นะครับยังเกิดในอนาคตนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยมองในภาพใหญ่ๆภาพอย่างนั้นขึ้นมาเนี่ยผมเองนะครับยังมองนะครับว่าในฝั่งของการลงทุน ในฝั่งของสหรัฐนะครับผมที่สอดคล้องเรื่องของตัวนโยบายทางการเงินของทางฝั่งอเมริกาเนี่ย ยังมีแนวโน้มในด้าน positive อยู่โดยเฉพาะยิ่งนะครับผมแม้ว่าเฟดจะมองว่าการการที่เงินเฟ้อจะเพิ่มสูงขึ้นจะมีความเสี่ยงนะครับผมแต่ทุกคนยังคาดการณ์เหมือนเดิมนะครับว่าเฟดน่าจะยังมีการลดดอกเบี้ยนะยังไม่ได้บอกมีใครพูดสักคนนะครับเฟดจะกลับไปขึ้นดอกเบี้ยไม่มีนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นในมุมนี้เนี่ย แน่นอนครับการขึ้นดอกเบี้ยเป็นข่าวร้ายข่าวร้ายไม่มีนะครับผมในตอนนี้เนี่ยยังคงเป็นข่าวดีอยู่นะครับบวกกับในเรื่องของตัวผลประกอบการของทางฝั่งสหรัฐนะครับจริงๆต้องเรียนนะครับว่าจริงๆในปีนี้นะครับผลประกอบการเนี่ยจริงๆผมมีรูปอยู่รูปหนึ่งนะครับอยากให้ดูในรูปในหน้าที่สาม นะครับผมที่ดูว่าจริงๆแล้วในฝั่งของผลประกอบการของทางฝั่งสหรัฐเนี่ย สังเกตนะครับว่าทุกๆปีในอดีตย้อนหลังเลยนะครับแต้มสีเหลืองรูปซ้ายนะครับแต้มสีเหลืองคือสิ่งที่รายงานจริงกับแท่งสีเทาคือสิ่งที่คาดการณ์เนี่ยแต้มสีเหลืองเนี่ยสูงกว่าคาดการณ์เสมอเลยทุกๆปีต่อเนื่องจริงนี่ก็เป็นสาเหตุนะครับที่บอกว่าทำไมหุ้นแพง แล้วมันยังแพงไปได้อีก ก็เพราะผลประกอบการที่ออกมาจริงสูงกว่าการคาดการณ์อย่างต่อเป็นระยะเวลาหลายๆปี
อ๋อ
รูปนี้เป็นรูปที่อยากนำเสนอนะครับมันมาเซอร์ไพรส์ที่เกิดขึ้นทำให้เกิดการ re-rate ในเรื่องของตัว พี อี หรือ พี อี ratio เนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับผมทำให้ราคาหุ้นที่เคยแพงกลับกลายเป็นไม่แพงแล้วก็มีการไล่ซื้อกันต่อบนความคาดหวังในอนาคตที่ยังดีอยู่ จริงๆวันนี้ก็ยังตอบเช่นนั้นนะครับว่า
ค่ะ
เซอร์ไพรส์ลักษณะนี้ยังมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่ในปีนี้ในฝั่งของสหรัฐนะครับผมอย่ามองแต่ NVIDIA NVIDIA ตัวเดียวนะครับผมมองว่าในหุ้นอื่นเนี่ยก็ยังเป็นโอกาสเช่นนั้นจริงๆแล้ว correction ที่ลงมาในรอบนี้เนี่ย อาจจะเป็นโอกาสเข้าซื้อที่น่าสนใจก็ได้นะครับถ้ายังมองจากมุมนี้นะครับเรายังเห็นอย่างนั้นอยู่นะครับผมเราก็ยังไม่ได้กังวลนะครับว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่การซื้อจะเป็นมุมอย่างนี้ครับจริงๆดูในหน้าถัดไปนิดนึงนะครับในเรื่องของตัวสไลด์ นะครับหน้าสไลด์หน้าถัดมาเนี่ยมันตอบว่าปกติเนี่ยเราบอกเฮ้ยปีแล้วนี่หุ้นขึ้นเนี่ยรู้กันอยู่นะครับว่า Mag เซเว่น ปีแล้วขึ้นมา สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เฉพาะเจ็ดตัวแรกนะครับผมแต่ตัวที่เหลือนี่ขึ้นแค่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองทำให้เฉลี่ยทั้งตลาด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็ตอบว่าแล้วปีนี้จะเห็นภาพอย่างนั้นไหมนะครับผลประกอบการนะครับในฝั่งของ Mag เซเว่น ปีนี้นะครับผมสังเกตนะครับว่าอาจจะดูชะลอตัวลงบ้าง แต่ผลประกอบการของอีก สี่ร้อยเก้าสิบสาม ตัวที่เหลือนะครับ ปีนี้กลับดูดีขึ้นมันมี turnaround เพิ่มสูงขึ้น จริงๆแล้วการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนในหุ้นสหรัฐยังดีอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องเลือกหมวดเลือกกลุ่ม นะครับผมที่อาจจะมีการลดโทนหรือลดน้ำหนักในการลงทุนของพวก Mag เซเว่น ลงบ้าง
ค่ะ
ไปอยู่ในกลุ่มอื่นนะครับผมที่ช่วยกระจายน้ำหนักหรือสร้างสมดุลในเรื่องของตัวผลตอบแทนเนี่ยได้ดีขึ้นมากกว่าเสียด้วยซ้ำนะครับคุณวิกคุณเฟิร์นครับอันนี้เป็นสิ่งที่มองเห็นครับ
ค่ะ ที่นี่คือฝั่งของสหรัฐนะคะบ้านเราก็จะมีการประชุมกนง.วันนี้ด้วยเหมือนกันนะคะนัดแรกเราประเมินอย่างไรแล้วก็ตลาดหุ้นไทยใกล้ๆจะหลุด หนึ่งพันสองร้อย นะคะคุณเรนมองว่านี่เป็นจังหวะหรือเปล่าเพราะหลายคนก็บอกว่ารับมาตั้งแต่ หนึ่งพันสามร้อย แล้ว หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แล้วนี่รับจนช้อนหักหมดแล้วเนี่ยนะคะไม่แน่ใจเรามองยังไงเกี่ยวกับบรรยากาศของการลงทุนในช่วงนี้ค่ะ
ครับจริงๆต้องเสริมคอนกรีตเสริมเหล็กเข้าไปในช้อนด้วยนะครับช่วงเวลาผมเราเราก็ยังมั่นใจอย่างนั้นอยู่นะครับผมถามว่าเหตุผลมันมีปัจจัยดีๆหลายเรื่องนะครับที่ค่อยๆจะทยอยกันรับรู้นะครับผมแต่แน่นอนครับว่ามองในมุมของเศรษฐกิจก่อนว่าจริงๆเศรษฐกิจวันนี้พูดได้ตามทางแบงก์ชาติเลยนะครับว่าจริงๆเราเนี่ยเติบโตได้ใกล้เคียงกับระดับศักยภาพในวงเล็บนะครับอาจจะยังไม่ได้สูงมากนะครับศักยภาพของประเทศไทยเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับผมตัวเงินเฟ้อนะครับผมที่ไม่สูงเนี่ยจริงๆแล้วมันเอื้ออำนวยในเรื่องของการขยายตัวทางเศรษฐกิจได้ดีนะครับไม่ก่อให้เกิดความเสี่ยงในเรื่องของการชะลอตัวนะผมอัตราการว่างงานที่ยังคงทรงตัวอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำไม่ได้สูงมากนะครับในเรื่องของการว่างงานก็ยังมองเป็นข่าวดีนะครับผมการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมาที่มีการแจกเงินนะครับสร้าง
โอ้
sentiment หรือ confidence นะครับความมั่นใจในเรื่องของการบริโภคให้กลับมาขยายตัวได้เพิ่มสูงขึ้นอยู่บ้าง นะครับแม้ว่าจริงๆภาพต่อเนื่องพวกนี้อาจจะหายไปในอนาคตนะครับผมถ้ามองต่างๆเหล่านี้นะครับผมช่องสุดท้ายนะครับผมก็จะตอบว่าเส้นสีเหลืองเนี่ยจะเห็นว่าจริงๆแล้วการออมของประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะยิ่งนะครับในออมระยะที่ประมาณหกเดือนขึ้นไปเนี่ยกลับขยายตัวเพิ่มสูงขึ้นแปลว่าคนเนี่ยยังมีกำลังซื้อรออยู่ในอนาคตเพียงแต่ว่ารอนะครับว่ากำลังซื้อกลุ่มนั้นเนี่ยจะถูกกลับออกมาใช้เมื่อไหร่ในวงเล็บนะครับจริงๆแปลว่าการลดดอกเบี้ยจะช่วยลดแรงจูงใจให้ไปออมเงินนะครับกลับมาสู่การบริโภคนะครับแต่คราวนี้สิ่งที่เรากำลังจะบอกนะครับหรือพยายามตอบคำถามทางคุณวิทย์กับคุณเฟิร์นนะครับที่บอกว่าแล้วแบงก์ชาติปีนี้จะลดดอกเบี้ยอย่างไร
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่ตอบนี้นะครับว่าจริงๆเรา อี เอ ซี เราก็ได้มีการพูดมานะครับว่าแบงก์ชาติเนี่ย มีแนวโน้มนะครับผมที่จะยังคงดอกเบี้ยไว้ก่อนจากนะครับจากข่าวดีที่เกิดขึ้นที่บอกว่าเรายังไม่ได้แย่ขนาดนั้นและอยากจะลดดอกเบี้ยในยามที่เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่ความเสี่ยงหรือว่าการลดดอกเบี้ยนั้นเนี่ยนะครับมีโอกาสสร้าง Impact แรงๆนะครับในการที่ที่สร้างบรรยากาศเชิงบวกให้กับประเทศในช่วงนั้นควรจะได้ผลมากกว่าภาษาที่เราพวกเราเรียกกันว่าคือเก็บกระสุนนะครับก็คือว่าเก็บกระสุนไว้รอยิงให้มันเปรี้ยงๆหน่อยจังหวะไหนที่เห็นว่ามันเปรี้ยงแล้วก็ยิงถ้ายิงออกไปก่อนเนี่ยยิงได้เหมือนกัน นะครับผมแต่ว่าความเปรี้ยงไม่มีเนี่ยทำให้กระสุนตัวนั้นเนี่ยถูกใช้ออกไปแล้วเปลืองเพราะว่ากระสุนของแบงก์ชาตินะครับมิได้มีเยอะมีอยู่แค่ประมาณ
อืม
สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับถ้าลดครั้งละสลึงสมมติครั้งสลึงลดได้ประมาณเจ็ดแปดครั้งก็กลับไปก็หมดแล้วนะครับผมเพราะนั้นการทยอยค่อยๆลดลงไปเนี่ยควรจะสร้างผลดีกับตลาดมากกว่านะครับผมอันนี้เป็นสิ่งที่เขามองเห็นกันในช่วงเวลานี้นะครับผมคราวนี้ถ้าดูต่อไปนะครับว่าจริงๆในเรื่องของตัวการขยายสินเชื่อในบ้านเรานะครับผมต้องตอบงี้นะครับในฝั่งของกลุ่มธนาคารนี่นะครับผมจะตอบว่าแม้ว่าในฝั่งของตัวการขยายสินเชื่อเนี่ยจะดูน้อยลงนะครับในส่วนที่เป็น
ค่ะ
เราเรียกกันว่าในฝั่งที่เป็นการบริโภคนะครับผมแต่จริงๆในฝั่ง corporate เนี่ย ไม่ได้แย่ลงนะครับจริงๆยังมีการขยายตัวนะครับอย่างต่อเนื่องในบางกลุ่มบาง segment อยู่นะครับซึ่งอาจจะไปแอบดูก็ได้นะครับในงบการเงินของทางแบงก์เนี่ยในแต่ละธนาคารเนี่ยในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับสินเชื่อยังขยายตัวได้อยู่จริงๆแล้วแปลว่าจริงๆแล้วเรายังมีการใช้ CAPEX ในบางส่วนเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นด้วยซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยควรจะยังเป็นผลดีในการขยายตัวทางเศรษฐกิจในบ้านเราได้อย่างต่อเนื่องอยู่เหมือนกันมองในตลาดหุ้นสักนิดหนึ่งคราวนี้มองเห็นตลาดหุ้นยังไง นะครับผมตอบงี้ครับว่าจริงๆรูปแรกตอบทุกคนตอบเหมือนกันแหละถูกราคาถูกเมื่อเทียบกับ fundamental ที่เกิดขึ้นนะครับผม พี อี เนี่ยลงมาค่อนข้างต่ำเลยทีเดียวนะครับเป็นโอกาสเข้าไปช้อนซื้อแม้ว่าช้อนจะเริ่มหักหลายๆอันแล้วก็ตามนะครับผมก็ยังเสริมว่าช้อนคอนกรีตเสริมเหล็กน่าจะยังมีประโยชน์นะนะครับรูปทางขวามือเป็นรูปที่ตอบโจทย์รูปนี้ครับ
ค่ะ
จริงๆอยากจะดูนะครับว่าในฝั่งของตัวรูปนี้อธิบายนี้แล้วกันนะครับผมว่าแท่งสีม่วงๆเนี่ยนะครับผมก็คือตัว อี พี เอส นะครับผมไปดูย้อนหลังนะครับหลายๆปีเนี่ย อี พี เอส เนี่ย ขึ้นขึ้นลงลงแกว่งขึ้นแกว่งลงสังเกตนะครับว่าสีเหลืองเนี่ยคือ Set Index ก็แกว่งขึ้นแกว่งลง สังเกตดีๆนิดหนึ่งนะครับ เมื่อ อี พี เอส ขึ้นหุ้นก็ขึ้นเมื่อ อี พี เอส ลงหุ้นก็ลงสังเกตแท่งสุดท้ายสีเข้มๆสิครับ นะครับ อี พี เอส ขึ้นนะครับแต่หุ้น
อืม
เห็นไหมฮะเห็นความแตกต่างนิดหนึ่งไหมครับ
ค่ะ
อี พี เอส แต่ก่อนนะครับขึ้นก็ขึ้นลงก็ลงไปด้วยกันแปลว่าการแทงสวนรอบนี้มีโอกาสนะครับว่าเมื่อหุ้นจบ sentiment หรือบรรยากาศที่เป็น negative รอบนี้ลงไปเนี่ยการ turn around จะกลับมาได้ดีแล้วก็กลับมาได้แรง อันนี้เป็นสิ่งที่เรามองเห็นนะครับผมบวกกับ positive factor ที่เราได้ยินตามข่าวนะครับผมในเรื่องของตัว แอล ที เอฟ ที่เขาพยายามจะเขียนออกมาให้ได้ภายในเดือนหน้าอะไรก็ตามเนี่ยนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยแน่นอนครับว่ายอดสะสม แอล ที เอฟ เนี่ยมันลดลงมาเป็นลำดับ เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่กดดันทำให้เรื่องของตัวการขายหุ้นที่เกิดขึ้นในตลาดเนี่ยมีออกมาค่อนข้างมากนะครับผมแต่เราเชื่อกันว่านะครับถ้ามีการประกาศมาตรการใหม่ๆในเรื่องของตัว แอล ที เอฟ ขึ้นมาเนี่ย แรงซื้อจะกลับเข้ามาในตลาด นะครับผมอันนี้อะไรที่น่าสนใจนะครับอยากถอยไปดูในหน้าเก้าหน่อยนึง นะครับรูปหน้าเก้าเนี่ยเป็นรูปที่บอกว่า Set Index แล้วผมก็มี Set High Dividend ด้วย
อ่า
นะแต่ทีนี้ High Dividend นะครับผมแอบมองดีๆนะครับแอบมองดีๆนะครับว่าเส้นสีเหลืองเนี่ย Set Index มันร่วงลงไปแต่ Set Dividend นะครับเริ่มยืนแปลว่าหุ้นสามสิบตัว Dividend High Dividend มีสามสิบตัวนะครับผม เป็นกลุ่มที่มี High Dividend เนี่ยกลายเป็นแหล่งพักเงิน นะครับในเรื่องของการลงทุนเนี่ยที่มีความผันผวนน้อยกว่าเพราะฉะนั้นการทำ
ค่ะ
selection ในหุ้นที่เหมาะสม ควรจะตอบโจทย์เรื่องของการลงทุนในช่วงเวลานี้ได้อย่างดีด้วย
อืมอืม
มีสิ่งที่เรามองเห็นเลยนะครับว่าอ๋อเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากนี้ไป คราวนี้อยากจะดูนะครับว่าแล้วบรรยากาศแบบนี้เนี่ย เราควรจะต้องเลือกลงทุนอย่างไงนะครับผมจริงๆในขณะที่ผมเป็นรายย่อยนะครับผมก็กลัวเหมือนกันแหละนะครับตอนขาลงเนี่ยพอลงมากๆเข้าเราก็เริ่มอยากที่จะขายมากกว่าซื้อถูกไหมครับพอขึ้นไปเยอะๆเนี่ยเราก็อยากซื้อมากกว่าขาย
อืม
ก็แปลว่าภาษาบ้านเราก็เรียกว่าติดดอย
อืม
นะเพราะฉะนั้นจังหวะบางโอกาสเนี่ยครับเมื่อกี้ที่บอกมีการเอาช้อนเข้าไปรับเนี่ยนะครับก็คือเป็นจังหวะที่เราต้องเลือกแทงสวนในบางโอกาส
อ่า
ครับแล้วก็เลือกในช่วงที่เหมาะสมด้วยนะครับผมจริงๆเมื่อกี้คุณวิทย์ได้มีการสื่อความในเรื่องของตัว เอส ซี บี Wealth นะครับผม direction ของทางธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง โจทย์เรื่องหนึ่งนะครับที่เรากำลังตอบโจทย์อยู่ก็คือเรื่องของ customer centricity นะครับผม customer centricity เนี่ยก็คือเรื่องของการดูเรื่องของเอาลูกค้าเป็นตัวตั้งนะครับในเรื่องของการลงทุนว่าลูกค้าการลงทุนของเราเนี่ยหากมีการลงทุนนะครับควรจะมีความยุติธรรมกับลูกค้าถ้าลูกค้ายังไม่ได้รับผลตอบแทนเราจะยังไม่เก็บค่าธรรมเนียมเรามีการออกกองทุนขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับผมในมุมนี้นะครับผมก็เรื่องของกองทุนที่เรียกว่า no gain no pay
อืม
เราเคยออกมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมไปอ้างอิงดัชนี Set Index นี่แหละนะครับ นะครับผลตอบแทนในช่วงเวลานั้นนะครับจริงๆแล้วเราสามารถทำผลตอบแทนได้ตามเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วเพราะจังหวะตลาดกำลังดีนะครับช่วงเวลานั้นว่าตลาดยังไม่ขึ้น แล้วเราก็เลือกนะครับในมีมีการเข้าไปโคกับทางบลจ.ทิสโก้นะครับผมให้มาเป็นเป็นเป็นผู้จัดการกองทุนในการบริหารกองทุนนั้นนะครับผมในวันนี้นะครับโอกาสอย่างนั้นเนี่ยทางเรามองเห็นว่าราคาหุ้นมันร่วงลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นโอกาสที่จะเลือกนะครับผู้จัดการกองทุนนะครับที่มีความสามารถในเรื่องนี้นะครับเข้าไปลงในลักษณะนี้ว่าถ้าได้ผลตอบแทนตามเป้าหมายนะครับผมเราถึงจะมีการเก็บค่าธรรมเนียมถ้ายังไม่มีเราก็ยังไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียมซึ่งกองทุนนี้นะครับกำลัง ไอ พี โอ ในวันนี้ด้วยอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับการลงทุนในช่วงเวลานี้ด้วยนะครับอันนี้อยากจะลองอยากจะลองแนะนำดูนะครับผมว่าเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ซื้อขายได้เฉพาะที่ธนาคารไทยพาณิชย์ที่เดียวนะครับเรามีการ
ค่ะ
Exclusive เอาไว้ด้วยในมุมนี้ครับเพราะเป็นไอเดียที่พวกเรานำเสนอไป นะครับอีกอันนึงครับจริงๆแล้วบนคอนเซปต์อีกเรื่องนึงนะครับที่มีการพูดกันนอกเหนือนอกเหนือจากเรื่องของตัว customer centricity ก็คือเรื่องของการการ go global อยากจะเรียนต่อนะครับในเรื่องของการ go global ของเรานะครับผมว่าทางไทยพาณิชย์เนี่ยนะครับผม ได้มีการพัฒนาระบบรองรับในเรื่องของการลงทุน ในรูปสกุลเงินดอลลาร์แบบเต็มรูปแบบเป็นครั้งแรกของเราเลยนะครับคำว่าเต็มรูปแบบเป็นอย่างไร นะครับหมายถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องการลงทุนดอลลาร์นี้ต้องเข้าใจนะครับว่ามันต้องเริ่มจากมีการแลกเงิน
อืม
แลกเงินเสร็จต้องโอนเงินไป โอนเงินเสร็จต้องไปเลือกสิ่งที่ต้องลงทุน ถ้าจะเป็นสมัยก่อนพวกเราก็ต้องเดินทางไปที่แบงก์ไปที่เคาน์เตอร์แลกเงินมีการเสียค่าธรรมเนียมในการโอนเงินด้วยนะ ถูกไหมครับผมมีการเลือกอัตราแลกเปลี่ยนที่อาจจะ
ค่ะ
rate ดี rate ไม่ดีนะผมเรามีการต้องสั่งโอนเงินไปที่ไหน นะครับกระบวนการพวกนี้วันนี้ไทยพาณิชย์ของเราของเรานะครับพัฒนาทุกอย่างเป็นระบบออนไลน์หมดแล้ว ทำได้บน Easy App ตั้งแต่ในการเปิดบัญชี นะครับในการเลือกอัตราแลกเปลี่ยนที่ค่อนข้างน่าเหมาะสมด้วยนะอัตราแลกเปลี่ยนที่ค่อนข้างดีด้วยนะครับผม บวกกับในเรื่องของตัวค่าธรรมเนียมที่เรา waive ให้ตลอดเส้น
อืม
waive ค่าธรรมเนียมในการโอนครับก็เรียก Com in Real นะครับ waive ตลอดเส้นเลยนะครับผมซึ่งพวกนี้เรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะครับผมและก็น่าจะเป็นเจ้าที่สามารถทำเรื่องของการทำลงทุนออนไลน์ได้ ตัวแรกที่เราออกมาทดลองนะครับในการชิมลางตลาดเนี่ยเรามีการ ไอ พี โอ นะครับในกองทุนที่เป็นลักษณะที่เป็น Term Fund ที่เป็นรูปสกุลเงินดอลลาร์
อืม
จะเห็น เอ็น เอ วี เป็นดอลลาร์นะครับต้องเข้าใจอย่างนั้นนะครับผลตอบแทนก็จะอยู่รูปของเงินดอลลาร์ด้วยสามารถแลกเงินแล้วก็นำไปลงทุนได้เลยครับคุณวิคุณเฟิร์นครับ
ค่ะ อืม
ครับผมถามพี่เอ็มอย่างนี้มีแนวโน้มเรื่องตัวดอกเบี้ยนโยบายไม่ว่าจะเป็นเฟดเองก็ดีปรับกี่ครั้งไม่รู้แต่ตอนนี้เป็นขาลงนะครับทางด้านของบ้านเราจะประหยัดกระสุนหรือไม่อย่างไรไม่รู้แต่เป็นทิศทางขาลงเช่นเดียวกันท่ามกลางบริบทแบบนี้นะครับเรามี
ค่ะ
Product อะไรหรือเรามีกลยุทธ์อะไรในการที่จะแนะนำผู้ลงทุนบ้างครับ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยต้องตอบว่า ดอกเบี้ยทุกคนพูดแต่ลงไม่มีใครพูดขึ้นเลย
อืมอืม
ถูกไหมครับการลงทุนในลักษณะของการลงทุนที่มีความยาวหน่อยนะครับอยู่ในประเทศนะครับพวกในกลุ่มที่เป็นการลงทุนในกองทุนที่มีอายุเฉลี่ยการตราสารหนี้นะครับที่มีอายุเฉลี่ยการลงทุนไม่ยาวมากนักประมาณสักสองปีอย่างเงี้ยครับผมหรือถ้าเป็นหุ้นกู้ก็ได้นะครับ ควรจะตอบโจทย์การลงทุนได้ดีกว่า นะครับผมว่าในเรื่องของการลงทุนที่ว่าเรายังได้กระแสเงินเข้ามาได้ดอกเบี้ยเข้ามา แล้วก็ในขณะที่ดอกเบี้ยเนี่ยถ้ามองว่าเป็นขาลงไม่ใช่ขาขึ้นแน่ๆเนี่ยนะครับล็อกยาวไว้ดีกว่าล็อกสั้นแต่ไม่ต้องยาวมากนะครับผมเพราะผมมองมองว่ายาวมากจะไม่ใช่ตัวที่ตอบโจทย์นะผมว่าผมมองว่าประมาณสัก สองสาม ปีเป็นต้นไปเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มที่เหมาะสม
ค่ะ
รวมถึงนะครับบรรยากาศดอกเบี้ยขาลงจริงๆยังเอื้ออำนวยเรื่องของการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงนะครับการลงทุนในหุ้นอย่างที่ผมเมื่อกี้เรียนไปพยายามนำเสนออยู่นะครับก็พยายามจะบอกว่าก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่น่าสนใจด้วยเช่นกันครับคุณวิคุณเฟิร์น
ค่ะ ถามเพิ่มนิดเดียวค่ะพี่เอ็มเพราะว่าการลงทุนในสกุล
ครับ
ยู เอส ดี อย่างกองล่าสุดของเราเนี่ยนะคะ ถือเป็นการลงทุนหุ้นนอกหรือเปล่า หรือ
อืม
ถือเป็นการลงทุนใน asset ในผ่านตัวสินทรัพย์ไทยคะพูดถึงเรื่องนี้ก็โยงไปเรื่องของภาษีหุ้น
ครับ
อ่า
นอกนั่นเองนะคะพี่เอ็ม
ครับครับ
อธิบายคำนี้นิดนึงค่ะ
ครับ ครับจริงๆเรียนนะครับว่าในเรื่องของภาษีคือไม่เสียภาษี
อ่า
นะครับผมเพราะว่าตัวนี้ยังอยู่ในภายใต้พรบหลักทรัพย์ของตลาดหลักทรัพย์ในประเทศไทยที่มีการลงทุนระดมการลงทุนในประเทศเหมือนกับการลงทุนใน กองทุนรวมอื่นๆนะครับที่ไม่ได้มีการเสียภาษีด้วยเช่นกันครับก็จะเป็นลักษณะเดียวกันอยู่ครับ
รวม แม้ว่าจะเป็น ยู เอส ดี term ก็ตามนะคะ
ถูกต้องครับผมใช่ครับใช่
โอ้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่เอ็มขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดี
สวัสดี
คุณวิคุณ
ค่
ครับพี่
เฟิร์นครับสวัส
ะ
สวัสดีครับ
ดีครับ
คุณรุ่งโรจน์ เสกสรรวิริยะนะคะจากทาง เอส ซี บี นะคะก็เป็น Investment Product Selection นะคะก็เลือกมาให้แล้วนะคะหุ้นอเมริกา Mag เซเว่นผันผวนอยู่นะคะแต่ว่าเริ่มมีสัญญาณบวกเพราะว่าดาวโจนส์บวกได้แปลว่าถ้ามองแบบนี้ผลประกอบการที่ยังไปได้ต่อนะคะแล้วก็ตัวเศรษฐกิจเนี่ยก็น่าจะขยายตัวได้แล้วก็ไม่น่าจะต้องระวังเรื่องของตัวเงินเฟ้อนะคะมากนักคือแน่นอนแหละว่าเงินเฟ้อจะดีดขึ้นมาบ้างแต่ว่านโยบายของการเงินเนี่ยก็ยังเป็นไปในทางลดดอกเบี้ยมากกว่าที่จะขึ้นดอกเบี้ยนะคะดังนั้นก็มองว่ายังไง NVIDIA ก็อาจจะทรงตัวในแง่ของผลประกอบการเพราะว่า เอ ไอ ยังเป็น solution ของโลกนะคะลงทุนหุ้นอเมริกาได้แต่ว่าต้องเลือกกลุ่มนะคะก็คือเป็น non Magnificent Seven ส่วนหุ้นไทยคาดว่ารอบนี้น่าจะคงดอกเบี้ยเก็บกระสุนเอาไว้นะคะแต่ถ้าไปดูสินเชื่อเอกชนยังขยายตัวได้ อี พี เอส ก็ขยับขึ้นด้วยแต่ราคาหุ้นร่วงลงซึ่งก็ถือว่าสวนทางกับภาพในอดีตแปลว่า sentiment ถ้ามาเมื่อไหร่ก็อาจจะทำให้ดัชนีกลับขึ้นไปได้เมื่อนั้นนะคะซึ่ง เอส ซี บี เขาก็มี solution ให้นะคะไม่ว่าจะเป็น no gain no pay สำหรับคนที่ลงทุนแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมถ้าไม่ได้รับกำไรกับการลงทุนในสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะผ่าน term fund ของ เอส ซี บี แต่รอบแรกเนี้ยเป็น term fund ก่อนอนาคตอาจจะมีเพิ่มเติมแล้วก็ไม่ต้องเสียภาษีหุ้นนอกด้วยเพราะว่าถือว่ายังอยู่ภายใต้พรบหลักทรัพย์บ้านเราค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ